ครับคันนี้เป็น BENZ นะครับ ซื้อที่ไหนนะครับ ต้องมีเงินดาวน์นะครับ ให้มาที่นี่นะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ออกรถแค่ 6 บาท แถมประวัติดีเหลือเงินกลับบ้านให้100,000ครับ รับประกัน วันนี้นะครับ เรามาชมกันนะครับ รถสวยนะครับ ออกรถ 6 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีค่าใช้จ่ายนะครับ แถมประวัติดีนะครับ บอกได้เลยโปรโมชั่นร้อนแรงชั่วโมงนี้นะครับ ประวัติดีรับเงินกลับบ้านไป 100,000นะครับ ซื้อที่ไหนนะครับ BENZ นะครับคันนี้เป็น BENZ นะครับ ซื้อที่ไหนนะครับ ต้องมีเงินดาวน์นะครับ ให้มาที่นี่นะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ออกรถแค่ 6 บาท แถมประวัติดีเหลือเงินกลับบ้านให้อีก100,000ครับ รับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ รับประกันไม่มี ชนหนักนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเฮียพาไปชมนะครับ คันนี้ CLA นะครับ 250 นะครับ CLA 250 บอกเลยสวยๆนะครับ ตัวนี้ได้เป็น AMG แล้วนะครับ ได้เป็น AMG แล้ว สวยสุดๆนะครับ บอดี้เดิมๆ นี่นะครับ รุ่นนี้เป็นออกแนวสปอร์ตนะครับ กระจกเป็น frameless เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาเลยด่วนๆนะครับ ที่ Ae Autocar นะครับ รถสวย ฟรีดาวน์นะครับ สวยครบจบที่เรานะครับ Ae Autocar จัดให้นะครับ ชั่วโมงนี้โปร แรงๆ เหลือเงินกลับบ้านนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดี วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ